อ๋อ
ให้มีใครมานั่งจำหรอก เขาเรียกว่าคนบ้า พูด
เหรอ
ถึงอดีตคนอื่นเขาน่ะ
อืม พี่แดงป้าซอ
เอาปัจจุบันนี่แหละ
ป่ายังแม่นะ
ฟันต่อฟันตาต่อตาไปเลย
เออ ใช่ไหม
อืม
โอ้โฮ มันจะทนไม่ได้นะเนี่ย
กลัวเหรอ
อย่างเงี้ย
กูไม่กลัวหรอก
เหรอ อืม
กูผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
โอ้โฮ
ตายน่ะ มันเรื่องจิ๊ดจ๊อยสำหรับกู
ใช่ไหม คุกก็ติดมาแล้วป้าซอ
เออ เลย ความตายน่ะไม่ได้ กูไม่ได้กลัวเลย
ข้อหาร้ายแรงเสียด้วย
พูดคำไหนก็คำนั้น
เออ
ไม่เคยมาโกหกตอแหลใครหรอก
โอ้โฮ
ความตอแหลของกูไม่มีกูเกิดมาเพื่อตรงอย่างเดียว
ใช่ไหม อืม
ตรง และกูก็ไม่เลี้ยวด้วย
ป้าซอใจเย็น ๆ นะ
ตรงอย่างเดียวจ้า
เออป้าซอสุดยอด เขาว่างั้น เออ
ไม่เคยด่าใครก่อนนะ แต่ถ้าใครมาแล้วรับรอง
อา ใช่ไหม
ไม่มีหรอกที่จะมาเว้นน่ะ
แสดงว่าป้าซอก็จะไม่ยอมเขาเหมือนกัน
ไม่
ฮะ
ก็บอกอยู่ไหนจะไม่ยอมเออ
อ๋อ เหรอ โอ้โฮ มันเหมือนกับรบ
ด่ามาด่ากลับจ้า
โอ้โฮ ไม่ ไม่ขาดทุนกันเลยนะเนี่ยโอ้โฮ
ไม่
จัดเลยป้าซอ
ก็บอกแล้วว่าไม่เคยยุ่งกับใคร
ใช่ไหม
เออ แล้วก็ไม่เคยอยากจะรู้จักเขาด้วย
เหรอ อ้าว แล้วเขารู้จักสนิทกับป้าซอไหมเคยคุย
บอกว่าไม่รู้จักไม่เคยรู้จัก
เหรอ เหรอ
เออ
อ๋อ ไม่รู้จักเขาจะมาคุยกับป้าซอได้ยังไงวะ
นั่นน่ะสิ ไม่รู้จักกันแล้วมาพูดทำไม
เออ นั่นน่ะ
ต่างคนก็ต่างก็อยู่อยู่แล้วมันคนละที่คนละทางอยู่แล้ว
อุ๊ย ตายแล้ว
เออ
อืม เขาจะเกาะแสงป้าซอไหม?
สงกระใสมั้ง
เออ
คงอยากเกาะละมั้ง
เออ แล้วป้าซอจะให้เขาเกาะไหมเนี่ย หรือเกาะก็ได้ผลกันล่ะงานนี้
นี่ไงเกาะอยู่นี่นะด่าไปแล้วเนี่ย
เหรอ เหรอ เออ โอ้โฮ ถ้าป้าซอด่าก็ถือว่าให้แสงเขานะป้าซอ
ไม่รู้แหละ
เออ ให้แสงเขานะ
ไม่เคยถึงเอ่ยถึงเขาเลยถ้าเอ่ยนะเอ่ยถึงอีหยาดเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอ่ยถึงอียานนั่นน่ะ
เหรอ เออยานเนาะอ๋อ
เอ่ยถึงทุกวันอียานน่ะ เพราะว่า
ใช่ไหม
นั่นน่ะ เออ พูดถึงอียานไม่ได้พูดถึงมันเลยเพราะหนูไม่รู้จักมันก็บอกว่าไม่ได้เอ่ยถึงมันเพราะเราไม่รู้จักมันไอ้ถามแม่แม่พูดถึงหนูหนูหนูโคตรพ่อโคตรแม่ง
นั่นน่ะสิ อ๋อ อ๋อ เหรอ โคตรพ่อโคตรแม่เลยเหรอ เออ
ถึงจะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้กลัวนะจ๊ะจะบอกให้
เดี๋ยว สาปเลยใครด่าซอเนี่ย
เออ
เออ
ความตายหรือความอะไรนะไม่ได้กลัวมาเลยจ้ะเพราะผ่านมาเยอะแล้วจ้ะ
เหรอ นั่นน่ะเห็นไหม
เออ ให้จำไว้ด้วยนะ
นอนมุ้งสายบัวก็นอนมาแล้วไม่มีใครไปประกัน
อืม เอ้ย มาสองคืนไม่มีใครประกัน
โอ้โฮเป็นไง
พอมาตรงกับเสาร์อาทิตย์
นั่นน่ะสิ นี่คือประเด็นเลยล่ะ
เออ เคยผ่านมาแล้วด้วยนะจะบอกให้นะเออไม่ใช่ว่ากูไม่เคยเข้าคุกนะ
ใช่ไหม เออ เห็นไหม ข้อหาโหดด้วยนะจะบอกไว้ด้วยนะ
อืมข้อหาโหดด้วยนะ
เออ ใครเห็นก็ต้องหนาวงานเนี้ย
<laughs> อืม
อย่าให้รู้ประวัติป้าซอแล้วจะหนาว จะบอกไว้เลย เออ แกทำ ล ห้องเย็นมาก่อน
เออ
เอ
แต่ไม่ใช่ว่าอยากจะพูดใครก็พูดอยากจะเล่านิทานก็เล่านะ
เออ เออ ไม่มีใช่ไหม?
เออ กูไม่ใช่นิสัยแบบนั้นนะ
อือ อืม
กูเอาของกูเอาของกูล้วนๆเอามาพูด
กลัวอะไรครับป้าซอ
กูเอาคอนเทนต์กูล้วนๆมาพูด ไม่ได้เอาคอนเทนต์ของใครกูก็ไม่เคยไปถ่ายที่ไหน
เออ ครูตี๋บอกกลัวแล้วป้าซอ
นอบน้อม
นอบน้อม
กูตีเข้ามาเหรอ
เออ เออ
กดไลค์ให้ด้วย กดไลค์ให้ยายซอด้วย
เออ
อืมอย่าคิดว่ามึงจะมาพูดเหมือนพูดกับยายแตนพูดกับตาพลนะจะบอกให้
ดี ดี ดีนะป้าซอไม่ใช้แส้นะฟาดนะขาดไปหลายเส้นเลยนะ
เออ เออ
จะบอกไว้เลย
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะจะบอกให้
เออ นั่นน่ะ
ต่างคนต่างทำคอนเทนต์สิมึงจะมายุ่งอะไร
องค์ลงจัดไปก็อันเนี้ยเว้ย เออ
กับชื่อกู
เหรอ
เออ
นี่แหละที่ป้าซอไม่พอใจมาก ก็คือชื่อนี่แหละเนาะ
เออ
ใช่ไหม?
ลงไปในไลฟ์มันอะเต็มไปหมดไม่แต่ชื่อยายซอยายซอ
เหรอ?
เออแต่แถมมาให้เขาด่าเราอีกต่างหาก
อ๋อ เหรอ?
มึงสมควรไหมล่ะ มึงจะเอากูไปพูดน่ะ
อ้าว แสดงว่า
ให้ FC มาว่าให้กูอะ
แสดงว่าเขาไม่บอกเฮ้ยอย่าไปลงอ
เออถ้าถ้างั้นกูก็จะไม่ด่ามึงหรอก ถ้ามึงพูดเฉยๆน่ะ
อย่าไปบอกชื่อเขา อย่าไปบอก เอ่ยชื่อเขาจริง
เออถ้างั้นกูก็จะไม่ด่ามึงเลย
ๆมันต้องตักเตือนนะ
ถ้ามึงไม่เออถ้า FC ของมึงไม่มาว่าให้กูในช่องอ่ะ
ใช่ไหม นาน ๆชมทีครับ
กูก็จะไม่ด่าไม่จะไม่ว่าอะไรเลย
ใช่ไหม เออ
แต่นี่ไหลมาพูดโน่นพูดนี่ เออทำไมกูอาศัยมึงกินหรือไง
โอ้โฮ เป็นไง
เล่นถูกคนแล้วเล่นกับป้า
อืม
<laughs> ไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆป้าไม่ได้กลัวมันหรอก กัดมาก็กัดไปเหมือนกันแหละ
เออ
แล้วมึงลงไลฟ์แล้วมึงดูกูด้วยนะกูด่ามึงเต็มๆใครรับก็รับไป ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
เหรอ
อืม
อ๋อ อืม
แล้วบอกให้แม่มึงด้วยนะ
เหรอ?
อืม
อ้าว เศรษฐาเป็นนายกไปเสียแล้ว
อ้าวเศรษฐาเป็นนายกบอก
อืม
ทำไมตั้งไวแท้ล่ะพี่แดง
อ้อ
เขายก
จ้ะ
ยกมือได้แล้วเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาร้องห่มร้องไห้กันเนี่ย
แม่ อะไรจะไวแท้พี่แดง
อา
ลงมติแล้วเหรอ
ขอบคุณนะคะ
อืม ลงมติไปแล้วเนี่ย
เป็นก็ไม่เกินสามเดือนแล้วพี่แดง
สี่ปีหนูแล้วเป็น
อืม อือ
เดี๋ยวก็มีคนมาออกเสื้อเหลืองเสื้อแดงอีก
ทดสอบ
ครบวาระหนูแล้ว เขาก็อยู่จนครบวาระ
อืม ก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะไปถึงไหน ก็ว่ากันไป
อืม
กระโดดมากดไลก์ให้ครับขอบคุณมากคุณปูนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ย่าเด็ก
นะ
แสกสามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมนะครับ อืม
พี่แดงไลฟ์หรือว่าหรือว่า
คลิปด้วย คลิป
อืมอยากจะกี่คลิปอยากจะกี่ไลฟ์
เออ ไลฟ์ แล้วคลิปด้วย
ยิ่งเยอะยิ่งดี
อา
ตุนตุนกันไป
อา
ตุนๆกันไปบาทสองบาทเนาะ คอยดูกูจะคอยดูมึง
ต้องการ
เมื่อ
37 อ่า
คืนนี้กูก็จะคอยดูมึงเหมือนกันต่อไปนี้กูจะดูมึงตลอด
ได้ 400 เลยเหรอครูตี๋ อา
อืม
ก็โอเคน่าจะผ่านน่ะ
แต่ก่อนกูไม่ดูมึงนะ แต่เดี๋ยวนี้กูจะดูแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกูจะดูมึงไลฟ์มึงดูมึงไลฟ์ไลฟ์ไหน
ได้แล้วครับนายก ใช่ไหม อา
กูก็จะดูถ้ามึงเอ่ยถึงกูกูก็จะด่ามึง
พี่แดง คนนี้ทำไมเขาชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เออ เออ
เขา เขาเป็นคนแบบนี้
กูจะคอยดูพ่อแตะกอนกูไม่เคยดูมึง มึงเด้งเข้ามากูก็ไม่ดู
เขาเป็นคนแบบนี้ไงอืม
แต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไป กูจะดูมึง
เออ โอ
มึงไลฟ์ไหน้กูก็จะดูไลฟ์นั้น
อ้าวแสดง
ถ้ามึงเอ่ยถึงกูเมื่อไหร่ ถ้า FC มึงไหลถึงกูเมื่อไหร่กูก็ฟ้องมึงเหมือนกัน
เหรอ?
คอยดู
ไม่ฟ้องตั้งแต่คลิปนี้เลยล่ะ
โอ้โฮ
เออ
ไลฟ์ไลฟ์นี้เลยล่ะ
อืม
ดูดไว้เลย
เออไม่ได้ดูดไว้นะสิ
ดูดไปเลย โอ้ เหรอ?
เออ
อืมให้พี่แดงดูดให้
อื้อฮือ
ไม่ได้ดูดเอาไว้ ต่อไปนี้เรากูจะดูดมึงไว้เลยตั้งแต่
เหรอ ดูดให้แรง ๆ เลยป้าซ้อ
เออตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้ามี
เออ
FC มึงว่ากูซอนะ มึงโดนแน่
อือ โดนแน่
กูไม่ได้ขู่นะ แต่กูเอาจริงนะ
อืม
แต่ก่อนกูก็ไม่เคยดูด้วย แต่วันนี้นะกูจะดู
อื้อฮือ
มันพูดบอกว่าเจ้าของที่ดูเลย
หือ
ไปร้องอะไรนะ เดี๋ยวนะ
อ่านถึงเจ้าของที่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไดซอดูก่อนอ่านก่อน
อืม ใช่ จะได้จัดต่อเนื่องไปเลย
อืม
อืม
มันมันพูดบอกว่าไม่ขอเจ้าหน้าที่ดูแลใครไปร้องเรียน
อืม จริง ๆ มันไม่เกี่ยวเลยนะ
ใช่ไหม
ทำไมไม่ดูไม่ถามเจ้าหน้าที่ขอดูกับเจ้าหน้าที่ เราก็ไม่ได้พาดพิงถึงใครแล้วก็บอก
ไม่ได้เอ่ยถึงใคร
เราก็บอกแค่ว่าว่าเจ้าหน้าที่บอกมาว่ามีคนร้องเรียนเออ
อืม อืม ไม่ได้เอ่ย
คนที่ออกมาดิ้นตอนนี้นะคือร้อนตัวใช่ไหม
อา
อืม
เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร เรายังไม่ได้เอ่ยถึงใครเลย แค่เราบอกว่าสามปีไม่มา แต่ทำไมมาทำไมมาวันนี้มีคนร้องเรียนไปหรือเปล่า
อือใช่
เราก็ทำคอนเทนต์ของเราเราก็พูดแล้วว่าทำคอนเทนต์ของเรา
ร้องเรียนน่ะมันเป็นใครอะ อยากจะถามน่ะ
ไม่รู้
เป็นใคร ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
มันอาจจะเป็น
เป็นใคร
ข้ออ้างของเจ้าหน้าที่ก็ได้ว่า
เออ
เออ มาตรวจแล้วก็บอกว่า
ไม่รู้
เออ
มีคนมาร้อง
เราก็ต้องถามว่า มันเป็นใครคนร้องเรียน
เพราะว่าสมัยนี้นะมันไว้ใจใครไม่ได้ มีแต่ร้องร้องร้องอย่างเดียวใช่ไหม
อา
อะไรก็ร้องอะไรก็ร้อง เราก็เลยไว้ใจใครไม่ได้เข้าใจไหม
เราก็อยากจะรู้แค่นั้นไง
เออ ขนาดราดปูนมาหน่อยหนึ่งก็มีคนร้องทำอะไรก็ร้อง
อืม
เราก็ต้องสงสัยไว้ก่อน ใช่ไหมคะ เราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเลยว่าเขาเป็นคนร้อง
อืม
เราเราก็ไม่รู้
เนี่ย
คือวัวสันหลังหวะ
เออ แล้วก็หาว่าไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้แล้วว่าว่าให้ใครเอ้า
อ๋อ เหรอ
เออ แล้วถ้าเขาไม่พูดอย่างนี้อะเราก็จะไม่นั่นเลย
มันอย่างงั้นเลยเหรอ?
ใครร้อง
อืม
ก็ไปอยากรู้แล้วจะดู